ไพรลึกลับ มรณสถานแห่งพรานป่า โดยทิว วรเมธ ภาคที่สอง ตอนที่แปด ไอ้พงษ์น้องรัก
พัน พัน ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว
มื้อวานนี้คือได้ยินเสียงเสือ เฮ้ออาว
ฮ้วย จักแหล้ว มื้อวานนี้สาเหตุที่อาวนั่นบอกให้โตนั่นไปนอน แล้วก็เวลาได้ยินเสียงอิหยังนั่นบ่ให้ไปขานรับบ่ให้หยังนั่น ก็ญ้อนว่าเรื่องนี้ล่ะ
โอ้ ว่าติ เออ แม่น แล้วเราสิเอาจั่งใดต่อล่ะ ลงเมือเรือนเลยบ่ เจ้าเตรียมของแล้วบ่
เตรียมแล้ว สิเมือตอนใดล่ะ ตอนนี้บ่
เออ เมือได้ก็ดีเดะ ตอนนี้ก็แฮ่งดีแหล้ว แต่ว่าเจ้านั่นต้องเป็นคนนำเดะ เพราะว่าเจ้านั่นบอกข้อยเองว่าเจ้าสิพาข้อยไปเส้นทางใหม่นั่น
เออ เดี๋ยวอาวสินำโตดอก ไปไปไปเตรียมของหยังให้มันแล้ว
โอ้ ฮอดแล้วแม่นบ่นี่บ้านเรา เออ ฮอดแล้ว ย่างไปอีกจักหน่อยนั่นสิฮอดแล้วล่ะ เอา ย่าง เออ แล้วซุมโจรเราสิเอาจั่งใดต่อล่ะบัดนี้ อย่าฟ้าวว่าจั่งซั้น สิเอาจั่งใดต่อกะจั่งว่ากัน มื้ออื่นเด้อ เอ้ย บ่แม่นมื้ออื่นตั่ว มื้อแลงนี้เลย เดี๋ยวยามบ่ายนั่นไปเรือนผู้ใหญ่บ้านเด้อ แล้วก็ไปประชุมกันอยู่หั้นล่ะ เอา เอาจั่งซั้นบ่ เออ ยามบ่ายเราก็มาพ้อกันอยู่เรือนผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ เออ ได้ยินแล้ว พ่อผู้ช่วยมากันเบิดยังน้อฮึคนก็ดาย
โอ้ ยังมาบ่เบิดอยู่
เอ้า จั่งซั้นบ่
เอ้อ สิท่าก่อนบ่ล่ะ
อั่น เอ่อ มากันจักคนน้อฮึพ่อผู้ช่วยนับแหน่
เอ่อ มากันสามสิบเอ็ดคน
โอ้ สามสิบเอ็ดติ ฮ้วย มันคือน้อยแท้วะ เดี๋ยวท่าอีกจักคราวก่อนเด้อซั้นน่ะ ฮ้วย ตอนนี้มากันหลายยังน้อฮึ เจ้านับเบิ่งกะดูพ่อผู้ช่วย
หนึ่ง สอง สี่ หก ก็ประมาณแล้วก็ประมาณ อ่า ร้อยกว่าคนได้นี่ล่ะ
เอาร้อยกว่าคนว่าติ เออเออ เอาพี่น้องทุกคน ก็เข้าเรื่องได้เลยเนาะ มื้อนี้ก็ที่มาตีฆอลอมื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาแจ้งให้ชาวบ้านทุกๆคนได้ทราบได้ทั่วถึงกัน ช่วงนี้ก็คือมีผีปอบผีเป้าหลาย ก็สำหรับคนที่เฝ้าเวรยามเนาะ ที่เฝ้าท่าซุมโจรมันมานั่นก็ยามมื้อคืนเป็นไปได้ก็ให้อยู่แต่หม้องนั้นเด้อ อย่าออกไปไส แล้วก็อันไทบ้านนั่นก็ได้ก็บ่ต้องมาหาอยากหากินดอก เข้าใจอยู่ว่าฝนตกนั่น แต่ก็ให้เข้าใจนำว่าตอนนี้เรากำลังมีเรื่องราวอยู่ ตอนนี้กำลังมีโจร โจรมันระบาดหลายแถวนี้ ก็ดังนั้นเราก็บ่ต้องไปหาอยากหากินดอก ก็หาอยู่เรือนเอา มีหยังก็กินไป บ่มีก็บ่ต้องกินเนาะ เพราะว่าตอนนี้นั่นมันก็ยากลำบาก มีทั้งผีปอบผีเป้ามาอีก แล้วก็เอ่อ รหัสลับนั่นก็บอกกันแล้วเนาะ ก็บ่คือสิบ่ต้องบอกกันอีกดอก เพราะว่าถ้าบอกอีกก็อาจสิมีคนนั่นดักฟังอยู่ก็ได้ ดังนั้นก็บ่ขอบอกเด้อซั้นนะ เอ่อ แล้วก็มีอีกเรื่องอยู่เดะ หลายสองสามเรื่องนี่ล่ะ ตอนนี้นั่นรู้สึกว่าได้ยินเสียงเขาร่ำลือกันว่ามีผีดิบอยู่เดะ แม่นบ่พ่อผู้ช่วย
แม่นแม่น
ช่วงนี้มีผีดิบเนาะ ผีดิบนี่เป็นจั่งใดก็คล้ายคล้ายผีปอบนั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่แม่น ก็คือผีดิบเนี่ยก็สิเป็นผีที่มันดูดเลือดแม่นบ่พ่อผู้ช่วย
แม่น มัน มันดูดเลือดคน
นั่นละ ก็ช่วงนี้ก็ให้ระวัง มันก็ระบาดคือกัน เอ้าแล้วมันเกิดได้จั่งใดพ่อผู้ใหญ่บัดนี้ เอ่อ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเดะ แต่ที่ได้ยินกันก็คือ ว่า เอิ่ม ว่าหยังวะ ว่าหยังพ่อผู้ช่วยเว้าให้เขาฟังดู
อั่น เรื่องที่ว่า อั่น ผีดิบมันเกิดได้จั่งใดนี่ อั่น ข้อยก็ยังบ่รู้เด้อ
แม่งลมมาแต่ไสวะ อันพวกผีดิบนี่มันเป็นรูปร่างจั่งใดพ่อผู้ช่วย
ตัวผีดิบนี่มันก็สิมี อั่น ตัวออกซีดซีดจักหน่อย แล้วก็มันก็สิมี อั่น แข้วแหลมแหลมเอาไว้กัดคน
เออ แล้วเป็นหยังเราต้องระวังมันล่ะครับพ่อผู้ใหญ่ อ่า อันนี้ก็ เพราะว่ามันดูดเลือดคน ก็ต้องระวังอยู่แล้วล่ะ ถ้าเขาว่าถ้าดูดเลือดนี่อาจสิเป็นนำมันก็ได้เดะ แต่ว่าบ่รู้ว่าอีหลีบ่ แต่ที่รู้รู้ก็คือตายแน่นอน ถ้าเขาถูกดูดเลือดแล้ว
นอกจากที่สิมีผีดิบกับโจรแล้ว ยังสิมีพ่อค้าจากเมืองเว้เมืองวัง อย่าให้มันเข้า เข้ามา อั่น ในหมู่บ้านเราได้ เพราะว่ามันสิมาช่วยหมู่มันที่เป็นโจร แล้วก็ระวังเสือสมิงนำเด้อล่ะ
อั่น เป็นหยังเราต้องระวัง อั่น พวกพ่อค้าจากเมืองเวเมืองวังจ้า
ก็ญ้อนว่าซุมพ่อค้าจากเมืองเว้เมืองวังนั้นมันปลอมตัวมาเป็นพ่อค้าเข้ามาค้าขายในเมืองเรา อย่าให้ อั่น ซุมมันเข้ามาในหมู่บ้านเราเด็ดขาด เพราะว่ามันสิมาช่วยหมู่มันที่เป็นโจร
เอาไปเอามามีเสือสมิงอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ พ่อผู้ใหญ่ เออ มันก็แม่นอีหลีแหล้วเนาะ เจ้าบ่ได้ยินข่าวบ่ ขึ้นไปภูดูหลายนั่นเจ้า โอ้ยบ่จักแหล้ว ข้อยก็บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังนำเขาเดะ แต่อั่นผีดิบผีหยังข้อยยังบ่รู้บ่ให้จักนำเขาเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้วเด้อ เออ ให้จักไว้ก็ดีแล้วล่ะ ก็ระวังเจ้าของนำ ขึ้นภูขึ้นผาดูหลายนั่นยากแต่นำโจรหมู่นี้อยู่หั้น หมู่เจ้าเลยสิบ่รู้หยังเลยเนาะ เออก็สิอีหลีหั้นล่ะ แล้วหมู่เจ้าคือได้ลงมาแล้วซั้นน่ะ คือว่าสิไปนำฆ่าหมู่โจรซุมนั้น ฆ่าบ่ได้ดอก เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิมาหาเราเอง เจ้าบ่ต้องห่วงว่ามันสิอยู่เทิงภู อีกจักหน่อยนั่นไฟก็สิลนก้ง เอ้ย เว้าผิด ไฟมันก็สิลนก้นมันแล้ว เอ้า เจ้าคือว่าจั่งซั้น สาเหตุที่มันเป็นญ้อนจั่งซี้ก็เพราะว่าลูกพี่ของมันอยู่กับเรานี่ เออ แม่นมันอยู่นำเรานี่ เออ บัดทีนี้มันก็ต้องมานำหาลูกพี่มันอยู่แล้ว เจ้าบ่ต้องห่วงดอก เอ้าแล้วเป็นหยังเจ้าขึ้นไปซั้นน่ะ ข้อยสิขึ้นไป แต่ว่ามีคนห้ามข้อยไว้ข้อยก็เลยลงมานี่ล่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็สินำเรามาดอก เจ้าบ่ต้องย้าน เอ้า จั่งซั้นบ่ เออ เออ แล้วก็ซุมอั่นเวรยามนี่ก็ได้เด้อ อั่น แล้วตอนนี้นั่น ไปเลยเด้อ แต่ว่าอั่นซุมหมู่เจ้านี่ที่บ่ได้อยู่เวรยามนั่นก็เมือเลย เพราะว่าข้อยสิขอประชุมกันกับซุมเวรยามเด้อ แต่ว่าเราอย่าประชุมกันอยู่นี่ ไปปะพู้นไปประชุมอยู่กลางป่าทางพู้นได้ยินบ่ล่ะ เออได้ยินแล้ว ไปหมู่เฮาเลิกประชุมแล้วเมือตั่วเหลือแต่ซุมเฝ้าเวรเฝ้ายามนี่ไปไปหมู่เฮาเมือเมือเมือ
เมือเฮือนเมือเฮือนไปเฮาเฮือนเมือเฮือนไปเฮา
เมื่อเมื่อเมื่อ
เออผู้ซอยเจ้าอย่าฟ้าวเมือเด้อล่ะได้ยินบ่ล่ะบัดนี้
เออเออข้อยได้ยินอยู่
ไปหมู่เฮาไปกลางป่า ปะ เออบักพลมึงอั่นดับไฟให้กูแหน่เด้อเฮ้ยบ่ต้องดับดอกมึงอยู่นี่ล่ะมึงอยู่นี่ล่ะพล เอ้า เจ้าสิให้ข้อยอยู่นี่ติ เออเออ
เออ อั่น ที่เราออกมานี่ เราออกมาตั๋วโจรซื่อซื่อเด้อ ซุมโตไปเฝ้าเวรเลย
เฮ้อเสียงปืนผู้ใดวะ
ชิบหายแล้วบัดนี้มันสิเป็นปืนผู้ใดวะ
เอ้ยเอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่
เจ้าจับมันให้ข่อยแน่นั่นจับข่อยแน่ นั่นนั่นนั่นเจ้าเห็นมันแน่บ่นั่นจับมันให้ข่อยละแม่ตาเจ้าคือบ่ดีแท้ซั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไผวะ ห่วยห่วยห่วย ผู้ซอยผู้ซอยเจ้าเบิ่งซอยข่อยแน่นี่ไผนี่ไผนี่เจ้าเบิ่งให้ข่อยแน่นี่
ฮ้วยฮ้วยไปแม้มันมันแล่นไปแล้วจักแม่นไผเดะนั่น
เอ้ยบักกี้มึงยังบ่ตายอยู่บ่
หมู่เจ้ายิงมันเลยเด้อ มันมีลูกน้องนำมาอีกสองคน ข้อยบอกให้ลูกน้องข้อยจับมันแล้ว
เอ้ามึงเป็นไผนี่
ข้อยนี่แหล้วบักพง
เอ้ามึงมาแต่ไสนี่พง
เออ ข้อยก็มาแต่บ้านธาตุนั่นล่ะ
เอ้ายิงเลยบ่
ยิงเลยยิงเลย
เออ บักกี้มึงยังบ่ตายอยู่บ่ เฮ้ยไอ้หนึ่งมึงยิงมาเลยหนึ่งไอ้หนึ่งมึงยิงดิมึงยิง ตายบ่มึงบัดนี้โอ้ยเนาะ ผู้ใดก็เฮ็ดมันบ่ได้เนาะ มีแต่บักหนึ่งตัวนี้เฮ็ดมันได้ผู้เดียวนี่ บักหนึ่งมันคือเก่งแท้วะ โอ้ยจักโคตรพ่อโคตรแม่มันล่ะว่าไปว่ามาเอามันอีกซะบ่ฮึ
แม่มึงบัดนี้มุ่นอุ้ยปุ้ยเบิดแล้ว
โอ้ยบักหนึ่งมึงเศร้าได้แล้วล่ะพุ่นพุ่นเอามันไปฝังโลดนั่นบักห่านี่ เอาเสี่ยวมันไปฝังเลยติเออฝังอยู่ไอ้หม่องนี่ล่ะ ขุดหลุมให้มันแน่สัวขุดหลุมให้มันแน่
สูคิดว่าสูเป็นไผบังอาจมากล้าเฮ็ดกับกู นี่มันบ้านกู นี่มันบ้านกู บักดิน บักนนท์มึงคิดว่ามึงสิหนีได้ติฮะ กูยิงมึงซะบ่ฮะ
ไอ้เสือเจ้าคือยิงข้อย
มึงบ่ฮู้ตินี่มันบ้านกู เกิดอยู่นี่ กูใหญ่อยู่นี่ สูบังอาจมาเฮ็ดกับกูคัก สูมาเหยียดดังกู มึงก็ตายเบิดทุกคนนั่นละ ตายโลดมึง มึงสิคลานไปไส
บักเสือ มึงคือกลับมาไวแท้ ผู้ใหญ่บ้านบอกให้มึงไปเอาคนมาจากทางการบ่แม่นติ
แม่นอยู่พ่อผู้ซอย แต่ว่าข่อยมาแล้วแหม อันซุมมุดที่เขาเอิ้นเจ้านั่นนั่นละมาจากทางการทั้งนั้นเลย
บักเสือ อั่น คนที่หนีออกมาน่ะแหม เราฆ่ามันได้เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบุญแล้ว หมู่เจ้าไปเฝ้าเวรยามเลย เดี๋ยวคนเลาะบ้านข่อยสิไปเลาะเอง
โอ้ย พง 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 ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ตื่นแล้วบ่ ห่วยคือหลับวะ พง พง พง
เอ้า เอ้า มีอิหยังฮึ
ห่วยตื่นแล้ววะ
ฮ้วย ก็ตื่นแล้วตั่ว บ่ได้ยินติ
เออ เป็นจั่งใดแหน่ล่ะ มานี่นั่นคือได้ออกมาหึมาแต่บ้านธาตุนั่น
อั่น ข้อยก็มาซื่อซื่อนี่แหล้ว ได้ยินว่าเรามันวุ่นวายก็เลยสิมาช่วยนั่นนะ
เอ้าบ่ เออ แล้วเป็นจั่งใดแหน่ล่ะ คือว่าไปลักโชห่วยทางบ้านธาตุแม่นอยู่ติ
แม่นอยู่แม่นอยู่ เอ่อ แต่ว่าช่วงนี้นั้นธุรกิจข้อยดีนะ เพราะว่าคนบ่ค่อยมีเงินเขาเจ้าบ่ค่อยออกมาซื้อกัน
โอ้ โตก็เลยเมือมาแม่นบ่
แม่น ส่วนหนึ่งที่เมือก็ญ้อนเรื่องนี้ล่ะ
เอ้า แล้วบัดทีนี้พอแล้วภารกิจโตสิเมือติ
บ่แหล้ว ข้อยกะว่าข้อยสิมาขายอยู่นี่เพื่อว่า เอ่อ ร้านข้อยมันสิ อั่น ดีขึ้นนั่นนะ
โอ้ แล้วไปเอาของมายังล่ะ
ข้อยไปเอาของมาแล้ว ข้อยเตรียมของเรียบร้อยแล้ว กำลังสิเปิดใหม่แล้ว
เออเออก็ดีคือกัน เพราะว่าอยู่นี่บ่มีร้านโชห่วยเดะ ก็ขอให้ธุรกิจดีกว่าเก่าเด้อน้องเด้อ
เออ ได้ได้ ขอบคุณหลาย